กฎอันเป็นที่ตั้ง แห่งความไม่เสื่อม แห่งความไม่เสื่อม หากหมู่บ้านใด หากหมู่บ้านใด ชุมชนใด ชุมชนใด ปฏิบัติได้ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางสังตีได้รับการคัดเลือกจัดตั้งเป็นต้นกล้าของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางสังตี เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางสังตี ได้รับเงิน ขวัญถุงจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงจำนวน แปดพัน บาทในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้นำนโยบาย ของกองทุนแม่ของแผ่นดินไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงคนชราผู้พิการ รวมถึงการสนับสนุนในการทำงานของชุดรักษาความสงบหมู่บ้าน ทหารตำรวจ เมื่อยามมีการจัดตั้งจุดสกัดป้องกันยาเสพติดภายในหมู่บ้านและยังสนับสนุน เด็กในการเล่นกีฬาต้านยาเสพติดของหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของกองทุนแม่บ้านบางสังตีผ่านไลน์หมู่บ้านลายตำบลลายอำเภอเมื่อมีการจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกครั้งโดยมีคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางสังตีประชาสัมพันธ์เสมอมาทุกครั้งในการจัดกิจกรรมครับ
ได้มีส่วนร่วม ในการเป็นประธานของฝ่ายสงฆ์ ในการทอด ผ้าป่า สามัคคี เพื่อสมทบ กองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อมอบให้ กับกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อจะนำปัจจัยเหล่านี้ ไปใช้ในการ ป้องกัน แล้วก็ฟื้นฟู ผู้ติดยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมในปัจจุบันนี้ การที่ ได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นภัยของสังคมนั้น นับว่าเป็นการช่วยเหลือ สังคมอย่างหนึ่ง เพราะผู้ที่ติดยาแล้ว ย่อมนำไปสู่ปัญหาต่างๆอีกด้วย อย่างเช่นการลักขโมย จี้ปล้น จกชิงวิ่งราว ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเพราะอาตมาในฐานะของ ทางคณะสงฆ์ ก็ได้มีส่วนร่วม ในการช่วยกันหาทุนทรัพย์ โดยการเป็นประธานในการทอดผ้าป่า เพื่อนำปัจจัยเหล่านี้ มอบให้แก่กองทุนแม่ของแผ่นดิน นำไปใช้ในการป้องกันฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ขอเจริญพร
ในฐานะที่เป็นแพทย์และก็เป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ก็ได้ร่วมโครงการชุมชนยั่งยืน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดของสภ.เมืองระนอง ซึ่งหมู่สองบ้านบางสังตี เป็นหมู่บ้านนำร่องต้นแบบ มีการเอ็กซเรย์ในพื้นที่ทางโครงการสภ.เมืองระนอง และภาคีเครือข่ายไม่ว่ารพสตและก็อสมได้ร่วมกันเอ็กซเรย์จากการ ลงสำรวจตรวจ หาสารเสพติด ซึ่งได้พบผู้ที่ใช้สารเสพติด สิบราย ก็ได้นำผู้ที่ว่าใช้สารเสพติดเข้ารับการบำบัด ในพื้นที่โดยการเรียกมาเข้าค่ายให้ความรู้ให้ ความรู้เกี่ยวกับให้เลิกใช้สารเสพติด ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายในจำนวนสิบราย ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณะ และหลังจากนั้นก็มีการตรวจเยี่ยมผู้ที่ใช้สารเสพติด จนทั้งสิบรายก็เลิกใช้สารเสพติด แล้วก็ทางโครงการเขาก็มีเงินสนับสนุน เพื่อจะเป็นเงินประกอบอาชีพ ในส่วนของกองทุนแม่ก็ได้เข้าสนับสนุนในโครงการนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
บริษัท Mineral Resources Development จำกัดนะครับผมหรือว่าเหมืองดินขาว เอ็ม อาร์ ดี นะครับเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการในตำบลหาดส้มแป้นนะครับซึ่งทำเหมืองดินขาวอยู่ในตำบลหาดส้มแป้นนะครับก็ได้สนับสนุนกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับโดยงบประมาณสนับสนุนเนี่ยมาจากกองทุนพัฒนาหมู่บ้านรอบพื้นที่เหมืองแร่ของบริษัทเองนะครับที่จัดตั้งขึ้นมาซึ่งที่มาที่ไปในการสนับสนุนเนี่ยนะครับก็มาจากท่านสำราญใจดีท่านกำนันนะครับผมของตำบลหาดส้มแป้นนะครับก็ได้เสนอโครงการเพื่อขอสนับสนุนงบประมาณจากกองทุน ของบริษัทนะครับผมโครงการที่ท่านกำนันเสนอมานะครับผู้บริหารก็ได้มองเห็นว่าโครงการนี้นะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยครับมีวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับกองทุนพัฒนาหมู่บ้านที่เราจัดตั้งขึ้นมาอย่างเช่นการนำไปใช้ประโยชน์ของชุมชนหรือการนำไปแก้ปัญหายาเสพติดภายในชุมชนนะครับซึ่ง ทางผู้บริหารก็ได้เสนอให้คณะกรรมการ ซี เอส อาร์ นะครับ นำเรื่องเนี่ยเข้าไปในที่ประชุมคณะกรรมการกองทุนนะครับเพื่อขอใช้งบประมาณและทางผู้บริหารของบริษัท Mineral Resources Development นะครับก็มีความเชื่อมีความศรัทธานะครับว่า กองทุนแม่ของแผ่นดินนี่นะครับจะสามารถนำไป แก้ปัญหายาเสพติดนะครับในชุมชนหรือแก้ปัญหาต่างๆในชุมชนนะครับได้อย่าง ยั่งยืนครับผม
เป็นครูกศนตำบลหาดส้มแป้นในส่วนของภาคการศึกษา ครูกศนได้มีการจัดการศึกษาให้กับนักศึกษาในระดับประถม ม.ต้น ม.ปลาย ให้กับเยาวชนในพื้นที่ตำบลหาดส้มแป้น ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน และในส่วนของครูกศน ในเวลาพบกลุ่มก็จะมีการสอดแทรกเนื้อหาในเรื่องของยาเสพติด โทษของยาเสพติด พิษภัยของยาเสพติดให้นักศึกษาได้ทราบและมีการส่งเสริมอาชีพให้กับเยาวชน ประชาชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกต่อไปค่ะ
ความโดดเด่นของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางสังตี อันดับแรกก็คือตัวผู้นำ ผู้นำมีความยึดมั่นและเทิดทูนในชาติศาสน์กษัตริย์ ต่อมาก็จะเป็นความเข้มแข็งของผู้นำก็คือตัวคณะกรรมการที่นำพากองทุนไปสู่ความยั่งยืน รวมทั้งการสนับสนุนและความร่วมมือจากภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วนในระดับพื้นที่ และที่สำคัญที่สุด กองทุนมีการขับเคลื่อนกิจกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องทำให้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางสังตีมีความโดดเด่นที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับจังหวัดค่ะ
จากมหา ราชินี